การบูรณะโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามวรวิหาร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กรมศิลปากรได้เริ่มจากยอดมณฑปกลาง โดยเปลี่ยนวัสดุมุงและเครื่องประดับหลังคาเป็นโลหะและทองแดง แล้วทำการรมดำไว้ก่อนเพื่อป้องกันสนิม ทำให้ยอดบุษบกทรงปราสาทขณะนั้นเป็นสีดำ ต่อมาจึงทำการปิดทองคำเปลวบนยอดบุษบกทั้ง สามสิบเจ็ด ยอด พร้อมพุ่มทองคำที่ยอดฉัตรด้วย กระทั่งแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โลหะปราสาทวัดราชนัดดาราม จึงมียอดบุษบกเป็นสีทองอร่ามงามจับตา สมดังพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทุกประการ พร้อมจัดงานพิธีสมโภชฉลองเป็นพระราชกุศล